สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาสายแล้วนะคะ สายแล้วสายแล้วฝนยังตกหนักอยู่นะคะ กลับมาตกอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเช้าก็ซาซาไปบ้าง โอ้บ้านนมเปรี้ยวน้ำท่วมนะคะ บ้านใหม่นมเปรี้ยว ที่เพื่อนกำลัง ทำทางน้ำอยู่นะคะว่าจะให้ไหลไปทางไหน เอาไหลมาจากถนนทางถนนหน้าถนนนะคะ ไหลลงมาอ้อมบ้านน้อยนมเปรี้ยวลงมาทางนี้ อ้อมมาอ้อมมานะคะอ้อมมาเรื่อยๆนะคะ อ้อมไปแล้วก็จะไหลไปทาง ป่ายางนะคะป่าสวนยาง ไหลลงไปหาห้วยนะคะ หลังบ้านลุงพลจ้า ตอนนี้หนูนากำลังยืนอยู่ที่บ้านป้าซอนะคะร้านอาหารตามสั่งป้าซอ มองไปโดยรอบนะคะบรรยากาศฝนตก ช่วงสาย ป้าซอบอกว่าฝนตกทำอะไรไม่ได้นอกจากนวด ฝนตกทำอะไรไม่ได้นอกจากอยากนวดเหรอ เอาเปียกบ้างอยู่นะคะเปียกบ้างอยู่ มาดูทางบ้านเราบ้างนะคะที่อยู่ที่นอนเรา นมเปรี้ยวหลบฝนอยู่ในกระท่อมนะคะ แม่ไม่ให้เล่นแล้ว เล่นเยอะแล้วนะคะเล่นนานแล้วเปียกมอดยอดเลยนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวหลบอยู่ในกระท่อมตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้ให้อยู่ในกระท่อมนี้เอาผ้าแห้ง ให้3 ผืนนะคะ เดี๋ยวให้เขาตัวแห้งกว่านี้หน่อยจะเอาผ้าห่มลงให้เขานะคะ เอาผ้าให้เขาเช็ดก่อน เอาต่อไปค่อยดูแลกันนะ รถคันนี้คือรถคุณเต่าทอง อ๋อเพื่อนบ้านของเราคุณไทยบ้านนอกเด้อไปกรุงเทพนะคะ บรรยากาศด้านนี้หลังสวนยางเป็นยังไงบ้างคิดว่าน้ำห้วยคงจะขึ้นอีกแล้วนะคะเพราะว่าฝนตก มาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เอาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละมั้งที่ฝนตกขึ้นมาอีกรอบนึง ไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ยังไม่กล้าไลฟ์สดเท่าไหร่เพราะว่า เอาต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเอาเป็นคลิปเอานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าเป็นกำลังใจ ให้กับยูทูบเบอร์บ้านกกอกด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะคะเอาร่มก่อนดีกว่า ยืมร่มน้อยก็ต่อไป ยืมร่มหน่อยเลยเด้อแป๊บนึง ไปถ่ายคลิปนะคะยืมร่มน้อยป้าซอนะคะ ร่มเรามันไม่มีนะคะร่มเราหาย เป็นคนขี้ลืมนะคะทิ้งไปทั่ว ร่มก็เลยไม่มี เนาะ บ้านแอนแฟมิลี่เป็นยังไง ดูบรรยากาศนะคะ หน้าบ้าน ทางด้านหน้าบ้างนะคะ ไปบ้านกกอกของเรา โอ้โห ต้นกล้วย ต้นกล้วยจะได้กินแล้วนะคะ ใกล้จะได้กินกล้วยแล้ว งามเลย นะคะต้นกล้วยของคุณพอลลี่นะคะ เอาทางนี้เป็นยังไงบ้างโอ้เป็นห่วง ไอ้นี่มากเลยนะคะ เสื้อผ้าละหนูนาเอาเสื้อชุดลำไว้ เอาชุดลำไว้ที่หน้าบ้านชุดหนึ่งนะคะ เมื่อคืน รู้สึกเป็นห่วงมันมากว่ามันจะโดนฝนนะคะ โดนฝนแล้วก็ เปียกเนาะ ไปดูก่อนดีกว่านะคะ เอา มาถึง หน้าร้านกาแฟกกอกน้องโอ้เล่นน้ำโอ้โห น้องโอ้เล่นน้ำครึ่งแข้งเลย โอ้น้ำมาแรงนะคะ ตรงภูเหล็กไฟ บ้านลุง น้ำไหลอย่างไรนะคะ ไหลลงห้วยนะคะ เอาทางด้านนี้ น้ำท่วมไหมน้ำท่วมไหมโอ้โห พี่อันนี่ล้างใครแม่มาต่อยล้างรถ พ่อทำอะไร พ่อทำอะไรสวัสดีค่ะ โอ้ได้โอกาสแค่
ได้โอกาสได้โอกาส
เป็นพริตตี้บ่
ฮะ
เป็นพริตตี้ล้างรถบ่
ฮะ
เป็นพริตตี้ล้างรถเดี๋ยว
เป็นวิธีล้างรถมาเนี่ย มันตกมาแล้วนะ
พริตตี้ล้างรถนะคะ โอ้นี่ตลาดน้อยนะคะ ตลาดน้อยน้ำไหลท่วมบ้านหมอหนุ่มไปแล้วนะคะ อะไรกัน <laughs> โอ้ โอ้ โอ้เต็นท์หมอหนุ่ม เต็นท์หมอหนุ่มเป็นยังไงเต็นท์หมอหนุ่ม โอ้ไปซะแล้ว หนึ่งเต็นท์นะคะ น้ำกำลังไหลลงห้วยนะคะ ตรงนี้ เอานี่ตลาดน้อยบ้านลุงพลค่ะ นี่ที่โต๊ะที่ของโอ้ยกอลัมหลบฝนอยู่ข้างใน เอาตรงนี้สูงนะคะ เอาตรงนี้สูง เอากกอกสเตชันเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เราปลอดภัยนะคะ เราสูงนะคะ กกอกสเตชันปลอดภัยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้หนูนาเคยทำเป็นที่กั้นน้ำไว้ก็โอเคยังปลอดภัยอยู่นะคะ กั้นน้ำไว้ ไม่ให้ไหลเข้าร้านแม่ดาเนาะ เอาเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะ ลมมาโอ้โหของเราดีนะคะ ดีนะที่เราถมหินไว้นะคะ น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม มาดูร้านของเรานะพี่คิดถึงร้านมากเลยนะคะ เอาคิดถึงเสื้อผ้านี่นะคะหนูนาคิดถึงเสื้อ ที่แขวนไว้นะคะ โอเคโอเคปลอดภัยค่ะยังปลอดภัยอยู่นะคะ
น้ำท่วมอ่ะ
เออ
มากินมัน
เป็นสาวพิตตี้ พิตตี้ล้างรถ มาดูสภาพนะคะมาดูสภาพ ร้านกกอกสเตชันของเรา องค์ปู่ปาริจิตนาคาอยู่ทางโน้นนะคะ ปลอดภัยนะคะ เอาทุกอย่างเรียบร้อยสงบค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องกกอกสเตชันนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ